ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับโคมไฟอะคริลิก โคมไฟ LED จากแบรนด์ petvillage นะคะ ถือว่าเป็นโคมไฟชิ้นเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ ตอนแรกแม่แตนจะสั่งทำให้น้องมาวินในวันเกิด แต่พอถามน้องมะปรางน้องมะปรางบอกอยากได้เพราะว่าน่ารักมากๆ และตัวเองก็อยากมีโคมไฟเป็นของตัวเองนะคะ แม่แตนก็เลยสั่งมา2อันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าแบรนด์เขานะคะ จะทำตามรูปแบบที่เราส่งไปให้เขานะคะ อย่างแม่แตนก็เลือกรูปน้องมาวินและน้องมะปรางส่งไปนะคะ ก็ได้ตามแบบที่เขาส่งมาแบบนี้ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเขาไม่ได้ทำเฉพาะรูปเด็กหรือว่ารูปครอบครัวนะคะ รูปสัตว์เลี้ยงก็สามารถทำได้เช่นกันจ้า ยังไงแล้วนะคะ ตัวนี้อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ ก็จะมีฐานตั้งนะคะ แล้วก็ตัวอะคริลิกเท่านั้น แล้วก็เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย ยังไงแล้วใครสนใจหรือว่ามองหาของขวัญน่ารักน่ารักให้คนพิเศษนะคะ ตัวนี้แม่แตนแนะนำเลยค่ะสำหรับโคมไฟของ petvillage น่ารักมากๆเลยจ้า